อยู่ที่ไหนตอนนี้
สวนเลขกลม
สวนในกรมสวนสุขภาพทออ่ะไป เล่นอะไร วันหยุดพ่อมีเวลาพามาเล่นใช่ไหมคะ
ค่ะ พ่อรูปอะไร คือรูปอะไร
ไม่รู้เหมือนกันอะ มองไม่ออกตัวอะไรหรือว่าตัวอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
แต่อันนี้หนูรู้ว่าตัวอะไร
อะไร
ยีราฟ
อ๋ออ่ะไป เคยเล่นไม่เล่นของเล่นอย่างเงี้ย
ไม่เคย
ไม่เคยเอาไปลองเล่นดู
เคยเล่นกับชิงช้า
เล่นชิงช้า
แล้วก็เล่นที่ขีด
อ๋อไป
แล้วก็เล่นกับไรเดอร์
อ่ะไป เดี๋ยวลองปีนได้ปีนได้ป่ะ
ตัว
นั่นแหละลองปีนดูดิ
ฮะ
หรือเล่นชิงช้า
เล่นชิงช้า
อ่ะไป เล่นแรงมากเลยดูดิ แรงมากเลยดูดิ ไม่กลัวเลยเล่นไม่กลัวเลยดูดี เอาไง
เอาหนู
อันไหนอันเนี้ยเหรอโหนเนี่ยเหรอพ่อก็ต้องจับอ่ะดิ ใช่ป่ะ โหนไปอันนึง
ก็ขอไปอันเดียว
อ่ะ
ก็ขอไปอันเดียว
<laughs> ลองเปลี่ยนดูดิอ่ะลองเปลี่ยนดูอ่ะลองเดินไปเปลี่ยนดู เอออ่ะ เก่งอึ๊บไป เก่งมาก ไปได้อีกหนึ่งสองสามไปลอง
ไม่ได้
ลองดูฝืนหน่อยลูก อึ๊บเออเอาไป เอาโหน <laughs> เท้าถึง
ดาระวังลูกระวังรอก่อนสิคะรอก่อน
อ่ะเดี๋ยวดีไปเลยลูกไป
วัน
เออไป อีกที่ โอเค เก่งมาก
แบ๊
อ่า
เดี๋ยวไปเล่นของเล่น
นี่ดูเพื่อนหนูดีดูเพื่อน
จะเล่นชิงช้า
ได้ดิไป วิ่งไปเลย
กินเถอะ
นั่งอ่ะนั่ง จับดีๆว่าไงล่ะอ่ะจับดีๆ โอเค เอายัง อ่ะยกขาขึ้น โอเคนี่เพื่อนมาเล่นด้วยแล้ว เลย อ่ะยกเอง โยกเองเป็นปะเนี่ย
แกมันยากเองอ่ะ
นี่โยกให้ดูเพื่อนโยกดิ ดีโยกเป็นป่ะ โยกเป็นป่ะ เอาเอาเอา
พ่อขาตัวนี้ท้ายไม่ออกเดี๋ยวท้ายออกแค่สองอันกับสามนะ
อ๋อ
เราอยู่นี่
อ่ะโยก
แม่กับของนายนะ
อะไรนะ
แม่กับของนายนะ
ใช่
แม่ต้องเกี่ยวของ
อ่ะหล่น <laughs> หล่นหล่นหล่น
เพราะเรา
ลองเปลี่ยนอันไหมลองเปลี่ยนอันไหม
อันนี้มันแรง
อันนี้มันแรง
ใช่
อ่ะดีๆดิลองดูดิกลัวเหรอ
ใช่ ก็รู้สึกเหมือนเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
นั่งเต็มเต็มก้นเลยลูกถอยหลังไปหน่อยเออถอยหลังหน่อย เอออ่ะ ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นเออจับแน่นๆโอเค เออระวังไหลมาข้างหน้า ได้ยัง ได้ป่ะ กลัวป่ะ <laughs> กลัวเหรอ ดูเพื่อนเขาเล่นน่ะ เตะบอล น้องเตะบอลนะ
อันนี้คุณแม่แต่
ป้าเดินมา ไปเล่นตรงไหนต่อ
เอาขามาโดนสิลูก เห็นไหม
ฮะ ไปปีนไปเลยไปวิ่งไปเลยลูกวิ่งไปเร็ว อืม นี่ปีนอันนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้เตี้ยลูก
ที่โรงเรียนหนูก็มี
เหรอ อ่ะไหนลองดิเล่นไง
ไม่ใช่เลยเขาก็เคยไปอยู่ไม่หา
อ๋อตรงเพกาวใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ได้ไหมปีนได้ไหม ปีนได้ป่ะ ปีนไม่ได้ให้พ่อช่วยไหม เออเอาเอาอึ๊บ <laughs> เก่งเว้ย
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงยัง ระวังหล่นลูก
อ้าวจ้า
ฮะ เราจะลงไงอะทีนี้
พ่อมาอุ้ม
พ่ออุ้มเหรอ พ่อต้องอุ้มใช่ไหม
พ่อ
อ่ะ ไปไหนต่อครับ ปีนไหมเนี่ยสวัสดีขึ้นตรงนี้ก็ได้ลูก หืม
เอานู้น
ไม้กระดกเลยนะ มา
เราถอยเอาไว้
มาหนูดีขึ้น
แล้วจีไปแล้วเว้ย
มายัง
เอาแล้ว
ไม่นะ
ไอ้เอาส่งมาไง
อ่ะ
ไอ้ต้าส่งมา
นั่งดีๆเดี๋ยวนั่งดีๆเออนั่งดี
เอาส่งมาหนูกลัว
ๆฮะ
หนูกลัวเราส่งมา
พอยัง พอยัง
พอแล้วพอแล้ว
แค่นี้นะ สูงวะ
ไปเลย
นั่งดีๆดิลูก นั่งเก้าอี้ดีๆอ่ะ
ไปเรียนนี่เล่นอันนี้กับเราไหม
เอายัง เอายัง
เอาเลย
หนึ่งสองสาม
พอแล้วพอแล้วแค่นี้
อ่ะ
เอาเลยแค่นี้ ออกกำลังกายขา
เออ
เราอยากเล่นเหรอ ตัวเราหนักนะ ใช่ไหม
อ่ะได้ยัง
มาดิขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้น ยกอาลี่ ลงอาลี่ขึ้นสิ อาลี่ขึ้นเราจะเอาลง ค่ะเฮ้ย
ขึ้นเหรอ
น้ำไม่ได้นะเทียบตัว เทียบตัวบาลี่
ได้ไหมลูกได้ไหมลูก เดี๋ยวนะพ่อช่วยน้องพี่เขาก่อนอ่ะ อ่ะขึ้นไหมลูกขึ้นไหม ไม่อ่ะดูดีขึ้นไหม เล่นกับเพื่อนไหม คนละฝั่งกับเพื่อนเอาไหมเอามามา นี่ถามเพื่อนเล่นเล่นด้วยกันไหมคะ มาหนูนั่งเลยลูกหนูนั่งเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวนะกดให้อ่ะหนูดีขึ้นหนึ่งสองอึ๊บ อ่า โอเค ได้แล้ว อ่า โอเคป่ะ ได้ป่ะ <laughs> ดูเพื่อนถามเพื่อนยังชื่ออะไรเนี่ย ฮะ ฮะ เอออันนี้น้ำหนักเท่ากันหน่อย ใช่ไหม
ใช่
ใช่ สูงไหมคะ สูงไหม ถามเพื่อนสูงไหม สนุกไหมเนี่ย สนุกทำไมเงียบจังเลย พ่อดึงให้อยู่เนี่ยกดตก สูงไหมหนูดี
สูงสูงสูงก็ขึ้นฟ้าอยู่เลยอ่ะ
หนูขึ้นฟ้าเลยเหรอ ทำไมอ่ะ
อยาก
ฮะ
ถ่ายกันเนี่ย
อ่ะโยกโยกโยกแรง เอาเท้าขึ้นดิโยกไปปะเนี่ย
เอามาเยอะให้หนูเลย
พอโยกให้หนูหน่อย อ่ะจับแน่นๆนะ
ไม่สูง สูงมาก แรงสูงอ่ะ
ถ้าสูงป่ะ
สูง
สูงไหม เลยมา โยกมา โยกมา หนึ่งสองเออโยกมาลูก เตะบอลไหม ฮะ มีลูกบอลด้วยของใครไม่รู้
พ่อเสร็จ พ่อ หนูนั่งดู
หืม มา เตะเปล่า เตะเปล่า
พ่อเตะเข้านู้น เตะเข้าตรงนู้นเลย
อ่ะ โอ้โห เตะแรงด้วย โอ้โห อ่ะ เอ๊ะ โอ้โห เหนื่อยไหม เอาวิ่งเร็ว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  เกือบเข้า
เข้าโกแล้ว เข้าโกเลย
โอ้โห เอาเร็ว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  นี่แน่ นี่แน่ เอาเตะไม่โดน เอาเตะไม่โดน เตะไม่โดน อ่ะเตะกับเพื่อนอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเตะเร็ว น่าว <laughs> อ่ะให้เพื่อนเตะ อ่ะ ไปเดี๋ยวนี้เตะเลย เออ อ่ะเตะลูก เดี๋ยวนี้เตะ เอาเดี๋ยวนี้เตะ โอ้โห <laughs>
เขา เลย
เข้าเลยเหรอ
เขา
นี่คือขาว หนีไปไหนเนี่ย จะวิ่งหนีไปไหนเนี่ย จับได้แล้วนะ หนึ่งสองสาม ไปไหน ดักทางนี้เลยนะ โหถอยสักไกลเชีย โอ้โห หนึ่งหนึ่งสองสาม โอ้ โอ้โห เอาวิ่งไปไหน
จะไม่หนีมันต้องวิ่ง
อ้าว โอ้ เหนื่อยยังเนี่ย
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วเหรอ ไปไหนต่อวะ
ชิงช้า
ชิงช้าไหน
หัว
ชิงช้าไหน
หัว
อืม เออ อ่ะ หนึ่งสองสาม เอา นั่งเดี๋ยวตูดนั่งบนเบาะดีๆดิ
บอก
หนึ่งสองสาม
พ่อค่ะว่าแบบแม่มา
ขา เมื่อไหร่แม่จะมาสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะนาดา
เฮ้ยสวัสดีคุณอาก่อนลูก
บ๊ายบายเพื่อนเร็ว
สวัสดี ดีค่ะ
บ๊ายบายน้องเร็ว
ไป บ๊ายบายครับลูกหล่อ
บอกน้องที่ซียู
<laughs> ไป เราเดินไปดูที่อื่นไหม
ที่ไหนอ่ะ
ไปปะล่ะอยากไปปะล่ะ
ไป
ไปปะ
ลงหนูก็มี
ตรงนู้นก็มี
ไม่เห็นน้องลงหนูมีอะไรบ้างมี
อ่ะ อ่ะไปก็บอกเพื่อนไปฝากช่องไงคะ
ฝากฟังหนูดีเลยเด้อค่ะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กดทำมาขายให้หนูดีด้วยนะคะ
อ่ะ
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
<laughs> สวัสดี
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ดีค่ะไป กลับบ้านเนาะ
ไปซื้อขนมก่อน
ไปไหนนะ
ไปซื้อขนมก่อน
ไปซื้อขนม